ก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจโตขึ้น มียอดขายเพิ่มขึ้นมาเป็นสองเท่าได้นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับที่ไม่รู้ว่าจะทำการตลาดในรูปแบบไหน วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายแบบไหน ให้มันตรงจุดใช้บริการ Adsidea นะครับที่เขามีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรงนะครับ สวัสดีครับตั้มนะครับนายแพทย์พงศักดิ์พราศีนะครับผมเป็นเจ้าของคลินิกนะครับชื่อโลมาคลินิกอยู่ที่อุดรนะครับได้ใช้บริการของบริษัท Adsidea นะครับก่อนที่จะรู้จักกับ Adsidea เนี่ยเราพยายามแบบทำ Facebook เองนะครับยิง ad เองนะครับก็เจอปัญหาว่าโดนปฏิเสธบ้างไม่ให้ผ่านบ้างหรือแม้กระทั่งบัญชีโฆษณาโดนระงับการใช้งานบ้างนะครับก็คิดว่าไม่ไหวละต้องหามืออาชีพเข้าช่วยทางด้านแบบการตลาดออนไลน์ก็เลยเจอกับ Adsidea ก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจโตขึ้นมียอดขายเพิ่มขึ้นมาภายในระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆเนี่ยขึ้นมาเป็นสองเท่าได้นะครับต้องขอขอบคุณ Adsidea นะครับที่เข้ามาเป็น partner ของเราทางด้านการตลาดออนไลน์เกี่ยวกับการทำ Facebook Ad Content นะครับ Marketing ทางด้านต่างๆก็แนะนำเพื่อนๆนะครับที่ไม่รู้ว่าจะทำการตลาดในรูปแบบไหนจะยิง ad แบบไหนวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายแบบไหนให้มันตรงจุดมากขึ้นก็ใช้บริการกับ Adsidea นะครับที่เขามีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรงนะครับจะเข้าเป้าแล้วก็ตรงจุดมากกว่าขอบคุณมากครับ